นี่เฮาสิมาทอดอันหมากสะเก็ดกันเนาะ ทอดใส่แป้งเนาะ อันนี้ก็แป้งเฮาตีเรียบร้อย มีเกลือแป้งทอดขนมปกติเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลหน่อยนึงเอาใส่ หมากสะเก็ดอันนี้ก็สิสุกแล้วเนาะ หอมๆ หอมๆ มันก็อ่อนๆ ได้แล้ว หอมๆ คักขนาด ผ่าแล้วเรียบร้อยก็เอาลงไปใส่แป้งซุปกันเลย ไปทอดกันเลยเนาะ ลงมือทอดกันเลย น้ำมันฮ้อนๆ เอาไปทอด ทอดไปแป๊บนึงมาปิ้นกันเลยตัวนี้นะ สุกเรียบร้อย สุกเรียบร้อย กรอบๆ เหลืองๆ เรียบร้อย กรอบๆ กรอบๆ สุกเรียบร้อยเนาะ ทอดหมากสะเก็ด